Yugen แบรนด์เครื่องหอมออร์แกนิก เปิดตัวคอลเลกชันน้ำหอมสำหรับผิวกาย Eau de Parfum พร้อมเปิดตัว Store Experience แห่งแรกในไทย ภายใต้คอนเซปต์ สวนแห่งกลิ่นหอม yugen เป็นที่รู้จักจากผลิตภัณฑ์ Home Fragrance และ Body Care ที่ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ การเปิดตัวน้ำหอมนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่สะท้อนความเป็นตัวเองของผู้ใช้ โดยคอลเลกชัน Eau de Parfum มี 5 กลิ่นที่เหมาะกับโอกาสและอารมณ์ที่แตกต่างกันได้แก่ Inspire Thrive Other Solar Shine และ Sound of Water สำหรับร้าน yugen ตั้งอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ ออกแบบให้เป็นสวนแห่งกลิ่นหอม เพื่อสร้างประสบการณ์ที่มากกว่าการซื้อน้ำหอม
สวัสดีครับ ผมนายปฐมพงษ์เจริญวุฒินะครับ เป็น Managing Director ของแบรนด์ yugen ครับ แบรนด์ yugen นะครับเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของผมนะครับในการที่จะทำให้ทุกช่วงเวลาในชีวิตของทุกคนนะครับได้ถูก remind ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยการใช้กลิ่นครับ เพราะว่าทุกๆลมหายใจของเราเนี่ยเราต้องได้รับกลิ่นอยู่แล้ว เราเลยอยากจะใช้แบรนด์ของเราเนี่ยเป็นการนำพากลิ่นและให้กลิ่นนะครับเป็นตัวที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยได้นึกถึง วันดีๆและประสบการณ์ดีๆในชีวิตครับผมแล้วก็แบรนด์ yugen เนี่ยก็ ถูกพัฒนาขึ้นแล้วก็อยู่ในตลาดเมืองไทยนะครับมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วครับผมหน้านี้นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องหอมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สำหรับใช้ในบ้านเทียนหอมรวมถึง body care นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราจะนำเสนอ มิติ ที่ลึกซึ้งมากขึ้นให้กับลูกค้าทุกๆคนที่เป็นแฟนของแบรนด์เรานะครับโดยเราเนี่ยมีการเปิดตัว EDP ก็คือผลิตภัณฑ์นะครับน้ำหอมตัวที่ทำให้ลูกค้าทุกๆท่านที่เป็นแฟนน้ำหอมของเราเนี่ยสามารถ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตครับผมในวันนี้นะครับเรามีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำหอมนะครับทั้งหมด5กลิ่นด้วยกันครับผม โดยน้ำหอมทั้ง5กลิ่นนะครับจะเป็นน้ำหอมที่ถูกพัฒนาขึ้น ด้วยโน้ตที่แตกต่างกันเพื่อโอกาสพิเศษต่างๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนสำหรับชีวิตของทุกคนครับก็คือน้ำหอมตัวนี้จะสามารถตอบโจทย์ให้กับ ทุกๆเวลาในชีวิตของเราได้ครับผม5กลิ่นนี้นะครับก็จะมีกลิ่นนะครับInspire ครับกลิ่น Thrive กลิ่น Ardor นะครับกลิ่น Solar Shine แล้วก็กลิ่น Sounds of Water ครับผมโดยน้ำหอมทั้ง5กลิ่นนะครับก็จะมีกลิ่นที่ได้รับการพัฒนามาจาก น้ำหอมตัวเดิมที่เป็นกลิ่นที่ทุกคนรักอยู่แล้วนะครับรวมถึงน้ำหอมกลิ่นใหม่แล้วนอกจากนี้นะครับในอีกไม่นานเราก็จะมีการเปิดตัวน้ำหอมที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับการใช้เป็นผลิตภัณฑ์ Eau de Parfum โดยเฉพาะครับผมผมเองอยากเชิญชวนทุกคนนะครับได้เข้ามาเปิดประสบการณ์นะครับและทดลองกลิ่นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับได้ที่ช็อป ของเราที่สยามเซ็นเตอร์ครับผมก็ตอนนี้นะครับ yugen นะครับมีสาขาทั้งหมด18สาขานะครับในประเทศไทยครับผมก็จะมีอยู่ใน ศูนย์การค้าชั้นนำทั่วไปทั้งหมดนะครับรวมถึงใน ภูเก็ตแล้วก็ชลบุรีรวมถึงอุดรธานีนอกจากนี้เนี่ยแบรนด์ของเรานะครับก็ยังมี ในเกาหลีใต้แล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ด้วยครับสามารถติดตามแบรนด์นะครับได้ทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจของเราใน Facebook นะครับหรือใน Instagram รวมถึง Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเราด้วยครับ